สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมา ตั้งหมอนให้ทุกคนเบิ่งนะคะ อันดับแรกก็คือจับช่อหน้าออกมา แล้วก็เอาขึ้นไปหวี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 นะจ๊ะเรียงให้มันเรียงเส้นก่อนแล้วก็เอาด้านข้างขึ้นไปนะคะ อันนี้คือเป็นวิธีที่มันง่ายที่สุดแล้วนะคะ เราจะใช้ยางแค่3เส้นเท่านั้นนะคะ ในการมัดตรงนี้ปึ๊บ หวีนะคะให้มันเรียงปึ๊บพอมันเรียบจักหน่อยแล้วเราก็เอาหนังยางเส้นแรกมัดลงไปนะคะ แล้วก็หวีอีกรอบนึงเพื่อจัดระเบียบให้ผมมันเรียงตัวกันนะคะ วันนี้เราก็ฉีดสเปรย์แล้วก็อัดสเปรย์เข้าไปแล้วก็หวี สเปรย์ขึ้นไปนะคะนี่เห็นไหมผมมันก็จะเรียบขึ้นในระดับหนึ่งปุ๊บแล้วก็เอากิ๊บมาติด โอเค ติด ก็ติดกิ๊บไปเรื่อยหวีแล้วก็เอากิ๊บติดไปเรื่อยๆนะคะติดกิ๊บไปเรื่อยๆนะคะหวีด้านข้างแล้วก็ติดกิ๊บไปก่อนนะคะติดไว้เพื่อไม่ให้มันหลุดนะคะบ่ให้มันหย่อน เวลาเราใส่วิกแล้วก็มงกุฎเข้าไปนะคะมันสิบ่หย่อนนะคะ หวีไปให้มันตึง ปึ๊บแล้วก็ รวบข้างหลังขึ้นค่ะหวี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 รวบข้างหลังขึ้น กับช่อหน้าเมื่อกี้ที่เรามัดไปนะคะแล้วก็เอาหนังยางอีกหนึ่งเส้นมามัดปึ๊บ จุกไว้ตรงกลางแล้วก็ดึงนะคะให้มันตึงก็หวี ให้มันเรียบนะคะ แล้วก็ม้วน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 เก็บ ม้วนเก็บไปไว้เลยนะคะทีนี้ก็หวีข้างหลังต่อหวีล้อปึ๊บแล้วก็เอาสเปรย์อัดนะคะเอาสเปรย์อัดแล้วก็ติดกิ๊บทีละตัวนะคะติดกิ๊บไปทีละตัวแล้วก็ติดไปให้รอบๆเลยนะคะ นี่ปึ๊บหวีหวีปึ๊บสเปรย์อัดแล้วก็ ข้างหนึ่งนะคะ ติดกิ๊บติดกิ๊บ ติดไป ติดไปจนกว่า จะเรียบนะคะจนกว่าจะพอใจแล้วก็รู้สึกว่ามันแน่นรู้สึกว่าหมอนมันบ่หลุดออกจากหัวนะคะ แล้วก็เอากิ๊บติดข้างหลังนะคะ ติดข้างหลัง ติดไปเลยหลายๆตัวเพื่อกันหลุดนะคะเพราะว่าตอนเขาเรียนฉากเครื่องฉากนะ ใช้ความรุนแรงอยู่นิดนึง ที่กันฉุดกระชากลากดึงนะคะทำให้ผมเราไม่หลุดเนาะ เห็นในผมว่าอยู่ทรงตลอดนะคะ ก็หวีปุ๊บเก็บนิดนึง พอโอเคแล้วก็อัดสเปรย์ครั้งสุดท้ายนะคะแล้วก็หวีเก็บ นะคะแล้วก็ต่อไปก็ใส่กรงนกหมอลำเอิ่นกรงนกนะคะคือกรงตั้งหมอนก่อนสิใส่วิกนะคะเป็นกรงใส่ก่อนใส่วิกแล้วก็ติดกิ๊บให้แน่นหนานะคะ ติดกิ๊บเพื่อความแน่นหนา ติดกิ๊บนะคะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาวิกมา หวีค่ะหวีวิกนะคะแล้วก็ ใส่เข้าไป หวีวิกแล้วก็สวมเข้าไปนะคะจัดระเบียบนิดนึงแล้วก็หยิบช่อออกมาหนึ่งช่อช่อใหญ่ๆนิดนึงแล้วก็ติดกิ๊บ ล็อกวิกให้อยู่กับกรงนะคะ แล้วก็หยิบมาอีกช่อนึงเป็นสองช่อเอามาติดปุ๊บใช้กิ๊บแค่ตัวเดียวนะคะตอนล็อกวิกอะไม่ได้ใช้เยอะแล้วก็หวีจัดระเบียบวิกนะคะ วิกก็คือเริ่มห่างแล้วนะจ๊ะตอนนี้วิกก็เริ่มพังแล้ว นี่ก็ใส่มงกุฎ มงกุฎคือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แล้วเราก็จะไม่ฉีดสเปรย์แล้วนะ เพราะว่าสเปรย์มันจะไปถือมงกุฎนะคะทำให้มงกุฎเรามันไม่เรียบเนาะ แล้วก็ติด ต่างหู ตุ่มหู ใส่ตุ่มหู เสร็จเรียบร้อย